นะครับ ผมจะเป็นประธานกลุ่มท่องเที่ยวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมาชิกที่คอยต้อนรับเราดูแลเรา
ค่ะค่ะ ค่ะ
วันนี้เราจะล่องนั่งเรือไปด้วยกันนะครับคนละลำละหนึ่งคน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ คือแบบดูแลกันแบบว่าวันวันไปวันเป็นพิเศษเลยกันนะครับ เดี๋ยวก็จะอาจจะบอกว่า เรายังไม่บอกว่าใครนั่งลำไหนใครเป็นคนพาย
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับขึ้นมาทีนะอันนี้แนะนำคร่าวๆก่อนอันนี้ คุณไม้
พงศธรพันธ์
ค่ะ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
คุณไม้จะเป็นเจ้าของบ้านเรือนไทย
ับ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวอันนี้จะเป็น เรียกว่าโปรแกรมสุดท้ายเราแบบเขาเรียกว่า มาชิกมาเปลี่ยนชุดไทยอเจ้า
อ๋อไปเจออ๋อ
อาจจะมีเนี่ยเห็นไหมเมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานจะบอกว่า
ค่ะ
เมื่อวานพอดีเลยเนาะที่เราถือร่มเนาะ
ค่ะค่ะ
เมื่อคืนดูป่ะครับเมื่อวานคืนวานดูไหม
อ๋อ เห็นเห็นเห็น
จริงป่ะ
ทำงานอยู่เพิ่งเสร็จ
เหรอฮะอันนี้เรามีมานานมากแล้วนะฮะก่อนอเจ้าด้วยนะครับเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าอันนี้จะเป็น
เป็นเรื่องราวด้วย
เรื่องทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของที่นี่
ค่ะแล้วกลุ่มเรือนไทยตรงนี้นี่เดิมคือเป็น
โอเคอันนี้ก่อนจะเล่าจริงๆแล้วมันเป็นป่านะ
อะไรคะ อ๋อค่ะ
ปิดแล้วก็ประมาณปี52นะเราก็มาพัฒนาขึ้นมาที
อ๋อ
อันนี้จะเป็นบ้านของตระกูลทับทิมทองกับพันธุ
อ๋อ
ขึ้นมาทีครับผม
อ๋ออ๋อ
อันนี้คุณไม้นี่จะเป็นเจ้าของบ้านเรือนไทยที่เราจะเจอกันตอนเย็นนี้
ค่ะ
ตอนนี้มาแปลงกายคิวชิดเช็คประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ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  ค่ะ
อันนี้คุณตุ๋ย เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนเรา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ความปลอดภัย
เอาความปลอดภัย
ต้องเชื่อไฟเขาอย่างเดียวเขาจะดูแลเรานะครับระหว่างที่เราพายเรือไปเนี่ยจะมีเรือบริวารเรือบริวารคือเรือพวกนี้จะคอยดูแลเรา
ค่ะ ค่ะ ความ
เพราะเราไม่เก็บขยะใช่ไหมครับขยะเราก็เก็บแล้วปุ๊บเราไม่ไว้ในเรือเรานะเต็มปุ๊บเราก็เอาขยะนี่ถังขยะ
อ๋อค่ะ อ่าฮะ อ๋อค่ะ
เขาก็จะไปเก็บถังขยะนะครับ ระหว่างล่องเรือเราหิวน้ำปุ๊บเนี่ยเขาจะมีน้ำ มาให้เรากันนะครับ
อ๋อค่ะ
มีชูชีพไหมพี่
มี
มีจ้ะมีชูชีพมีชูชีพแล้วก็ทุกคนก็เรามีประกันให้เรียบร้อย
โอเค โอเค
ว่ายน้ำเป็นไหมฮะ
เป็นค่ะ
ไม่เป็น
โอเค
<laughs> ว่าอย่างนี้ได้
โอเคโอเคว่ายน้ำไม่เป็นก็ไปอยู่กับคนที่ว่ายน้ำเป็น
โอเค
นะครับว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมฮะเป็นใครไม่เป็นนะครับเนี่ย
เป็นค่ะเป็นเป็นค่ะ เป็น
เป็นทุกคนเลย
ก็น่าจะเป็นทุกคน
โอเคนะครับ
อุ่นใจแล้ว
อันนี้คุณมนก็เรือลำหนึ่งเหมือน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กันครับ คุณมนก็จริง ๆ แล้วคุณมนเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีมาสอนเรื่องการ BCG ขึ้นมาทีอันนี้คุณ
ค่ะ
โบ
สวัสดีค่ะ
คุณโบที่เขาเก่งเรื่องนี้ครับ เรื่องไอ้ทำลูกประคบ
อ๋อรูปประคบ
ในโปรแกรมไม่มี
อ๋อ
ค่ะ
นะครับ ส่วนคุณมนนี่เขาเก่งเรื่องในด้านนี้ครับทำหลอดต้นอ้อ
หลอดต้นอ้อ
มันคืออะไร
คืออะไรคะ
หลอดในคือปัจจุบันนี้หลอดพลาสติกเราไม่ใช้
อ่าฮะอ๋อ
ค่ะ
หลอดน้ำต้นอ้อ
อืมหลอดน้ำหลอด
นะ เดี๋ยวเราได้เห็นกัน
ค่ะค่ะ
ต้นอ้อไม่เคย
เป็นหลอดต้นอ้อในต้นไม้ในวรรณคดีสุนทรภู่
อ่าฮะ
นะครับผม อันนี้พี่อภร
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่อภรนี่จริงๆก็ตัวเขาอยู่นี่ครับเนี่ย
อ๋อ
อยู่ที่นั่นเป็นนาง
อ๋อ
นี่
แบบบน
เป็นพรี
อันนี้ทะลุ
ร่ม
เซนเตอร์อยู่บนร่ม
เขาเรียกว่าทะลุไม่เตียวมา
อ๋อ
นะครับ บ้านพี่พรนี่เป็นบ้านไฮไลท์ที่วันนี้ถ้าเราพายเรือไม่เหนื่อยจนเกินไป
อ่าฮะ ค่ะค่ะ
เราจะไปแวะชิม
อืม
ไปจิบชานะ ไปชิมชาที่หน้าบ้านเขา
ค่ะ ค่ะ
ไปดูว่าชาออร์แกนิกหน้าบ้านเขาเป็นยังไงบ้างนะครับพี่พรนะครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็โอเค อันนี้พี่อมรา
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่อมราก็เป็นหลักเป็นเหลนขุนเนาะ
ฮะ
พี่อมรากับพี่เล็กเป็นเหลนขุนเป็นหลานขุนประพฤกษ์
อ๋อค่ะ
คือพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ที่ดูแลโดยขุนประพฤกษ์
ค่ะ
ขึ้นมาทีระหว่างล่องเรืออาจจะถามว่าทำไมเป็นขุนทำไมอะไรยังไงขึ้นมาที
อ๋อค่ะ
ก็จะวันนี้จะเป็นพี่น้องกัน
อ๋อ เออหน้าคล้ายๆกัน
เพราะนั้นเดี๋ยวจะถ่ายว่า คนไหนนั่งหัวเรือ คนไหนนั่งท้ายเรือ
ค่ะ
เขาจะพาเราไป
ค่ะ
นะครับ อันนี้คุณรัตนาพี่สาวผม
ค่ะสวัสดีค่ะอ๋อสวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นเห็นพวกผ้านี่ไม่ใช่ฮามัสนะมันเดี๋ยวนะฮามัส ไม่ใช่ฮามัสนี่นะ
กันแดด
อันนี้เป็นมุสลิม
อ๋อค่ะ
เราเรียนไทยพุทธมุสลิมได้เหมือนกัน
อ๋อค่ะ
อันนั้นขนมวันนี้เราจะเป็นจากขนมก็จะเป็นขนมมุสลิมเนาะประมาณนั้นเป็นคร่าวๆ
อ๋อค่ะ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 
ตรงนี้ก็เป็นโฮมสเตย์นะโฮมสเตย์ด้านในด้านหน้าจะเป็นโฮมล็อก
ตรงนี้เป็นที่พักหมดเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นที่พักก็ได้เป็นศูนย์เรียนรู้ทุกอย่างเปิดได้ ก็คือแล้วแต่ว่าจะทำกิจกรรม
มันอันนี้เป็นร้านขายของด้วยใช่ไหมพี่
ได้หมดเลยได้หมดเลยมันอันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเรื่องอาคารอเนกประสงค์ในการที่จะปรับ
ขออนุญาตอันนี้